เจ้าตุ้งโต้งเต่าสองหัวหายไปไหน ตอนนี้น้องจะเป็นยังไงบ้างนะ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อแฟนคลับของน้องตุ้งโต้งโดยเฉพาะเลย คือน้องมันก็ไม่ได้หายไปไหนหรอก มันก็ยังอยู่ในกะละมังนี่แหละ แต่แบบวันๆมันก็ไม่ทำอะไรนอกจากกินกับนอน เราก็เลยว่าไม่รู้จะถ่ายอะไรให้คนดูดี แต่แฟนคลับน้องก็ถามหาน้องทุกวันเลยว่าน้องหายไปไหน เรามาดูกันว่าน้องจะตัวใหญ่ขึ้นขนาดไหน โอ้ยสวัสดีเจ้าตุ้งโต้งเป็นยังไงบ้าง เอาก็ยังมีสองหัวเหมือนเดิมนี่ เพิ่มเติมคือดุกดิกเก่งมาก ไม่รู้ว่าเอาพลังมาจากไหนเยอะแยะ เอาไหนทักทายมิตรรักแฟนเพลงหน่อยสิ
สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อตุ้งผมชื่อโต
โอ้โหน่ารักกันทั้งตุ้งและโต่งเลย เอาเป็นว่าถ้าน้องน่ารักให้กดหนึ่งถ้าหน้าหมั่นเคี้ยวให้กดสองเมื่อก่อนน้องก็จะตัวประมาณนี้ ส่วนตอนนี้ก็ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมประมาณสองเท่า ทุกเย็นประมาณหกโมงถึงหนึ่งทุ่มผมก็จะพาน้องไปเปลี่ยนน้ำใครที่ติดตามน้องมาตลอดจะรู้ว่าน้องเคยอยู่ในกะละมังเล็กขนาดนี้ นี่คือบ้านหลังแรกในชีวิตของน้องตุ้งโต่งแต่เมื่อน้องเริ่มโตขึ้นเราก็ต้อง up size ที่อยู่ให้น้องเขาหน่อยกะละมังใหญ่ขึ้นแต่ยังคงคอนเซปต์ความเป็นสีเขียว เมื่อล้างที่อยู่เขาเสร็จแล้วก็ใส่น้ำสะอาดเข้าไป เป็นน้ำเกรดดีเท่ากับน้ำดื่มคนเลย น้ำในบ่อน้องก็จะไม่ได้ลึกมากนะเดี๋ยวน้องจมทำไมพลังมันเยอะจังวะเนี่ย <laughs> หยุดดิ้นก่อนฮึบฮึบโอเค จัดว่าเป็นเต่าที่ว่านอนสอนง่าย แบบนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยอ่ะเป็นไงชอบเราสิ โอ้โห ยิ้มแฉ่งเลยนะจะตุ้งโตน้องจะอารมณ์ดีทุกครั้งที่เห็นว่าบ่อน้องสะอาด ตอนแรกคือดีดเป็นหมูเด้งตอนนี้คือเกาะหินเป็น Little Mermaid เลย โอเค ได้เวลาเข้านอนแล้วนะจะตุ้งโตอ่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยแกว่งกะละมังให้แกเคลิ้มเอง เป็นยังไงเคลิ้มหรือยังเคลิ้มหรือเวียนหัว <laughs> ฉันคือจระเข้น้ำจืดว้ายโอเคเล่นสนุกกันมากพอละได้เวลาส่งน้องเข้านอนจริงๆ นี่ผมวางแผ่นกระเบื้องเข้าไปเอาไว้ให้น้องหลบแดดในตอนเช้า จากนั้นก็ปิดตะแกรงเพื่อวันไหนแมวเข้ามาเล่นในห้องจะได้ไม่สวบน้องเอา ตุ้งตรงฝากมาบอกว่า ขอให้คนที่ดูคลิปนี้จบฝันดีทุกคนนะคะเต่าซ่ามหาประลัยสกรูด